หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน มีความทนทานเชื่อถือได้และประหยัดน้ำมัน Honda CB Shine คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์เน้นใช้งานในเมืองและระยะทางใกล้กลาง ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูเครื่องยนต์ที่พิสูจน์แล้วเรื่องความทนทาน และราคาที่เอื้อมถึง CB Shine จึงกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงในตลาดเอเชีย ดีไซน์เรียบง่ายแต่โดดเด่น Honda CB Shine มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสะอาดตาและคลาสสิก ผสมผสานความทันสมัยแบบพอดีทั้งโครงสร้างภายนอกที่เพรียวบาง ลายเส้นบนตัวถังที่เรียบหรูและไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมด้วยล้ออัลลอยแบบ ห้า ก้านที่เพิ่มความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ความสูงเบาะที่เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัยทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้เป็นมือใหม่ เครื่องยนต์และสมรรถนะ CB Shine ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังประมาณ สิบจุดเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดอัตราเร่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมือง และยังมีการสั่นสะเทือนที่ต่ำช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลตลอดเส้นทาง เทคโนโลยี เอช อี ที Honda Eco Technology ยังถูกใส่มาใน CB Shine เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และลดการสูญเสียพลังงาน ส่งผลให้ CB Shine มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความสะดวกสบายและการควบคุม CB Shine ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้ขับขี่ โดยมีตำแหน่งเบาะที่นั่งกว้างและนุ่มสบาย รองรับการนั่งในระยะยาวได้ดีช่วงล่างหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่แบบสปริง ช่วยดูดซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีแม้ในพื้นที่ขรุขระ ระบบเบรกมีทั้งแบบดิสหน้าและดรัมหลัง หรือบางรุ่นจะเป็นดรัมทั้งคู่พร้อมระบบ ซี บี เอส Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล เพิ่มความปลอดภัยเมื่อต้องหยุดรถอย่างกระทันหัน ความคุ้มค่าและการบำรุงรักษา หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Honda CB Shine ได้รับความนิยมคือความคุ้มค่าในระยะยาวทั้งในด้านราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่เป็นมิตร การบำรุงรักษาที่ง่ายอะไหล่หาง่ายและประหยัดน้ำมันเป็นอย่างมาก โดยอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมในระดับรอเรือถอถุง หนึ่งสองห้า ซีซี นอกจากนี้ยังมีความทนทานสูงใช้งานได้นานโดยไม่จุกจิกเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถไว้ใช้งานทุกวัน เช่นไปทำงานส่งของหรือวิ่งรับส่งคน สรุปความน่าใช้ Honda CB Shine เป็นรถจักรยานยนต์ที่ครบเครื่องสำหรับผู้ใช้งานในระดับเริ่มต้นถึงกลาง ด้วยดีไซน์ที่ไม่ตกยุคเครื่องยนต์ประหยัดและเชื่อถือได้ ความนุ่มนวลในการขับขี่และราคาที่เข้าถึงง่าย CB Shine จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานง่าย ดูแลรักษาสบายและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ต้องการรถคันแรก พ่อค้าแม่ค้าตลาดที่ต้องการความคล่องตัว หรือใครก็ตามที่อยากได้รถที่ใช้แล้วสบายใจ CB Shine ก็เป็นคำตอบที่คุณควรพิจารณา